แม่
ว่าหยัง
หาน้องมาดับแม่ หาน้องมาดับ
อันนี้มันใหม่แล้วมันมาดับยัง มัน
ไม่ได้เนี่ย
ทางตรงนี้ไงทางนี้
ใหญ่เนี่ยตัวแม่งมาแล้ว
She's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it.
สวัสดีเด้อพี่น้องป้องปายพบกับช่องเหลิมงุงิมื้อนี้แม่สิมาพามาแกล้งบักเหลิมมื้อนี้ แกล้งจากที่มันแกล้งเคยแกล้งเฮาแกล้งแม่ทุกโทรทัศน์มื้อนี้แม่สิพามาแกล้ง มันคืน โอ้ยพาไปทำงานเถอะ ไม่ไงนั่นสิไปทำงานนู่น บัดนี้สิพาแกล้งแบบใดติมาเบิ่งนี่แม่จะพาไปเผาเกิบสตาร์ทมันที่มันฮักที่สุดเลยคู่ละหมื่นกว่าบาทพี่น้องมันใส่ไปเตะบอลเสมอเสมอไปเสมอวันนี้แม่จะพาไปเผามันแต่ว่าบ่ได้เอาอันคู่อันนั้นอีหลีมันดอกเอาคู่อีเหลนที่มันบ่ใส่แล้วมันถิ่มแล้วแม่จะพาไป เอาไปเผา เบิ่งมันสิรู้สึกจังใดมันจะเฮ็ดจังใดพี่น้องไปเบิ่งว่าเฮาไปเอามันเสียงไว้ในห้องมันเดี๋ยวนี้ทั้งไว้ทั้งหัวบอลผุนไว้ทั้งกาบคือใดบ่นี่ มันหักคักหักแน่แพงกว่านั้นล่ะ เดี๋ยวแม่พาไปเอาป้าไม้ตากล้องตามมา นั่งก่อนแล้วยังไม่ มาเบิ่งมาเบิ่งพูนพี่น้องพูนพูนมาเบิ่ง นี่แหละคู่เก่งมันนี่นี่นี่คู่เก่งมันนี่นี่แหละมันมักแห้งคู่นี่แพงคือหยังนี่แม่พาสิแกล้งมันเอาไปเผาที่จริงไม่ได้เผาอีหลีดอกจะเอาคู่ที่มันบ่ใส่แล้วมาเผา มาไปกองไฟ เฮาก็ได้เกิบนี่เกิบสตาร์ทเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องแต่ว่าเฮาจะบ่ได้เผาคู่นี้ดอกนี่เฮาจะเผาคู่นี้แทนแต่จะแม่จะเอาคู่นี้ไปเสี่ยงไว้บ่ให้มันเห็น ไปบัดนี้เฮาจะไป กองไฟเลยตอนที่เฮาเผาเลยบัดนี้พี่น้อง ปะไม่ปะก็ตากล้องเฮาเอาเกิบไปเสี่ยงก่อนปะ ไป เอาพี่น้องนี่เฮาก็มาดังไฟเรียบร้อยแล้วมื้อนี้หั่นกองไฟนั่น นี่ ทำการดังไฟเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวแม่ดังไฟเรียบร้อยแล้วแม่ก็สิสิเอาเกิบมาเผาบัดนี้ก็สิเอิ้นมันมาเบิ่ง มันจะเฮ็ดหน้าจังใด อ้าวเรียบร้อยแล้วบัดนี้ ชึบพี่น้องนี่เรียบร้อยแล้วเกิบสตาร์ทมัน บ่แม่นคู่ที่มันหักดอกคู่นี่มันเซาใส่แล้วแม่ก็เลยสิแกล้งมันว่าเอาคู่นี้มาเผาอ้าวเริ่มได้1 2 3 ไหม้แล้วพี่น้องกำลังไหม้กำลังไหม้ กำลังไหม้ พี่น้องไหม้แล้วเดี๋ยวแม่สิเอิ้นบักเหลิมมาเด้อมื้อนี้เด้อคนมันไหม้แล้วพุ่นน่ะ แต่ว่ามันสิเฮ็ดหน้าจั่งใด อย่ามันไห้แท้ๆเลยมื้อนี้ เฟรมมาเฟรม เฟรมมานี่ บักเหลิม มานี่
ยัง
เฮ็ดหยังอยู่มานี่มานี่มีแนวให้เบิ่ง มานี่
ยัง
มาเบิ่งอันนี้นี่
ถ่ายกล้องให้ยังเนี่ย
มาเบิ่งอันนี้
ฮะ ถ่ายกล้องให้ยังเฮ็ดคลิปยัง
มาเบิ่งดูนี่เฮ็ดคลิปนี่ล่ะนี่
ยังล่ะนะ
เผาเกิบ
ยังเกิดสตาร์ทเหรอ
เกิบสตาร์ทตัว
เอามาพอยัง
เกิบสตาร์ทมึงไหม เผาซื่อๆนี่แหล้วแต่มึงยังเผาโทรทัศน์แม่มึงยังทุบโทรทัศน์กูห่างมูลหมดกูเลยสิเผาอันเกิบ แทนมึง
โมแมนหรอกไม่ใช่หรอกเกิบผม
บ่แม่นยัง
รองเท้าผมเอาไว้
เอาไปเบิ่งบ่เสียกูมาในห้องมึงน่ะ
ผมล็อกห้องไว้ห้องอย่างดี
ล็อกก็เปิดได้
ไหนไม่เชื่อหรอกไม่เชื่อ
มีกุญแจ มีกุญแจสำรองอยู่
ไม่เชื่อหรอก
เอานั่นดิหลักฐานแม่บ่ใส่จังไหนนี่มาเบิ่งนี่มาเบิ่งในคลิปนี่ถ่ายไปพร้อมนี่
ไหน
นี่มาเบิ่ง นั่นดิ แม่นบ่บัดนี้ แม่นบ่ มึงอยากทุบโทรทัศน์แม่เฮ็ดหยังบัด เขาเกิดสตาร์ทมึงแทน
แม่พี่ยังสิแม่
ว่าหยัง
หาน้องมาดับแม่ หาน้องมาดับ
อันนี้มันใหม่แล้วมันมาดับยัง มันใหม่แล้ว
โอ้
ไม่ได้บ้านนี่
โอ้แม่มาทำอย่างนี้ทำไม ฮะ
เอา
แม่
<laughs> แต่มึงก็ช่างเงินทุบโทรทัศน์แม่เนาะ
โอ
กู้สิแกล้งขึ้น
คู่ละหมื่นนะแม่
สิแกล้งขึ้นวันนี้
มันทำไมเรื่องเหรียญนี่นี่แม่เกือบคู่ละหมื่นไปนี่เนี่ย ฮะ
เอาตัวโทรทัศน์แม่ว่าไปมึงทุบมันก็ยังไปทุบ แกล้งขึ้นตัวแก้ล้งขึ้น
โอ แม่ โอ้ คือไรเลย ยังได้มาเนี่ยว่ามีเกือบใส่ไปเตะบอลนี่มานี่ซื้อไม่ให้เด้อ
บ่ซื้อแล้ว ซื้อเฮ็ดหยัง บ่ซื้อแล้ว
โอ้
ไม่แล้ว ห่างแล้วบ่ต้องใส่บัดนี้ มันไปเตะบอลมานี่บ่ต้องไปเตะอีกบัดนี้ บ่ได้ ไปเตะแต่บอลแต่บอล
อู้อะไรแม่อู้เงินไหลเกือบคู่ละหมื่นกว่าบาท โอ้
มันหายแล้วพี่น้อง มันหายแล้ว
เกือบกู
<laughs> มันหายแล้วพี่น้อง ยังไงบ้านี่ ความรู้สึกเป็นยังไง
กูละเมือน จบแล้วอนาคตกู
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้านี่มัน
อนาคตทีมชาติ
ทุบทอดทัดแม่ดีไรแกล้งมันขึ้นเลยพี่น้องมันนี่แค่ขึ้นไร
ผมดูนี่
มันแค่หยัง มึงหาคอนที่หยัง
อู้เย่เนี่ยวันนี้ซื้อไม่เลยแม่
เอา มันก็หาเงินเสือตัว
มึงไม่ได้เนี่ย
หาคนนี้เลยหาแล้ว
ใหญ่เนี่ยตัวเองมาแล้วเฮ้ย ตัวเองมาแล้ว พี่หมอ
มึงก็ได้ ฮะมึงก็ได้แต่ละคน แต่ละคน แต่ละคน เดี๋ยวนะ คนเล็กพ่อบักข้าเนี่ยก็ได้มึงกะมึงอะไรกูตีเหรอ มึงก็ได้ นี่ เฮ้ยข้านี่ เฮ้ยมึงไปไหน ฮะ นี่ โอ้ มึงกูสั่งอะไรกูเนี่ยเฮ้ยมันจะตีกูว่ามึงฮะมานะข้านี่
เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้เลยเฮ้ยนี่มา
นี่นี่นี่ นี่ โอ้
เกือบคอยกับพี่
โอ้ ฮัดพอดีค่ะ แล้วกูก็ตีนยานตกน้ำแล้ว
เกิดสตาร์ทคูละเมือนกู
โอ้
เกิดสตาร์ทคูละเมือน
พี่น้อง พี่น้องมันหายแล้วมันหายน้ำเกิบมัน
เกิดสตาร์ทคูละเมือน
จะเลย แม่ดอก
เกิดสตาร์ทคูละเมือน
ซุ่มตกน้ำมันซุ่มตกน้ำก็ได้ มันใส่อารมณ์ มันเห็นมาน้ำผม
เกิดสตาร์ทคูละเมือน
พี่น้องมันเครียดแล้วพี่น้องมันหายแล้ว
ไปหาซื้อมาขึ้นในควายได้เจ้า
นี่ดอกมาเห่า มันหายอยู่คนเดียวมันหายน้ำเกิบมัน
ลายอยากตายลายอยากตาย เกิดสตาร์ทคูละเมือน เกิดสตาร์ทคูละเมือน
She's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it.